กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับซ่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ยบรรยากาศใกล้สิเที่ยงเที่ยงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนู ตำเมี่ยง ตำเมี่ยงหัวข่า หัวสิงไคพี่น้อง สิตำเมี่ยงกินกับข้าวพี่น้องเอ้ย นี่ แม่ใหญ่จืดบอกว่า เห็ดแซ่บๆนี่เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยจักสิแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเฮาเป็นตากล้องเองพร้อม นี่พี่น้องเอ้ยกล้องสนี่ก็บ่อยากปานใดดอกพี่น้องเป็นว่าว่าเป็นวีบ บ่อยากปานใดพี่น้องเอ้ยนี่ มันมันหันใจวาบวาบอยู่ จะเห็นหน้าสนี่บ่เห็นหน้าสนี่ นี่พี่น้องบัดนี้ เขามาปอกข่าก่อนพี่น้อง ปอกข่าได้ห้าสิบตาม ตามสูตรยายจืดกิน ข้าวโคกอยู่ไสแม่ อืม ยายจืดสิพาไปกินข้าวโคกว่าซั่นพี่น้อง ซอยหัวข่า ตำเมี่ยงหัวข่าหัวสิงไคพี่น้องเอ้ยพี่น้องเคยกินบ่ เคยกินน้ำสนี่อยู่บ่พี่น้องเคยกินแบบสนี่อยู่บ่ได้ ก็สิกินข้าวกับหยังพี่น้องเอ้ย นี่แหละ อาหารกับข้าวเฮาเลย อย่างหัวข่าหัวสิงไคนี่แหละพี่น้องเอ้ย อาหารยามเที่ยง ก็สิมีผักกินกับพร้อมนะพี่น้องเอ้ย ผักก็หลายสิ่งหลายอย่างจักสิผักหยังแหน่พี่น้องเอ้ย ว่าผักหยังแหน่กินกับเพิ่นได้เนาะก็สิมีหมักแปด หมักแปดก็คือเอิ้นถั่วพูนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ้าวถั่วพูกับถั่วพูบ่ แน่ได้สนะ โอ้ถั่วพูเป็นเหลี่ยมบ่ยาย ยายจืดว่าคนละอย่างกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ยายจืดตำตำหูแหละถ้าเฮาอยู่ตลาด เพิ่นให้เฮาขึ้นมาเฮ็ดก่อน เฮ็ดให้มันแซ่บจักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยเฮาสิให้เลียมือโลด เลียมือได้พี่น้อง หยิบขึ้นมาก็เลียมือลวบโลดพี่น้อง ลมก็พัดวีวีอยู่บรรยากาศลมพัดพี่น้องเอ้ย อืม ปอกเอาอันอ่อนๆมันพี่น้องเอ้ยอันนี้มันแก่ไป เอาสิลองสีมือสีมือเขาต้องแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย ไอเลียมือไปเลย ตำตำสู่ลูกหลานกินพี่น้องเอ้ยลูกหลานก็มาตรงเฮียนน้องกิกกี้น้องบุมบี้ ได้ยังฮาม
แปด
แปดแล้ว นางลงนี่ฮามเนี่ยเอาไว้นี่เออนางลง มามามาตำแจ่วให้ป้าดิลูก ซอยกับยังได้กินไว้ ซอยกันพี่น้องเอ้ยเฮาให้ลูกหลานทำมาซอยไอ้น้องโทนี่พี่น้องน้องโทนี่กับน้องทรายเฮาคือกันนั่นแหละสบายดีป้าลุงไงฮาม
สบายดีป่าลุง
อืม
ป่าลุง
หืม มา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 นั่งตำหมักพริกให้ป้านี่
เดิน
นี่นั่งนี่ เอาเอาพอโตยังมาทางนี้ก่อน
สาม
เออนี่
สบายดีป่าลุง
ตามหมักพริก เอาบักพริกใส่จักหมากสำอายุชุบโตหั่นแหละ
จ้าปูนี่
โอ้
บัตรนี่อยากให้ยังให้กินเนาะ
หกสิบ
สิตำเมี่ยง
ใส่สามหมากกันแล้วกัน
เฮ้ยเพื่อน
เนี่ย
ต้องมากระบอย
โอ้บุ้ม อืม ตาเดี๋ยวผิดให้มันแหลกบ่
แต่สามหมากบ่
เออ
สามหมากพ่อบ่
มันเพชร
ว้าย มันคือพวกนั้นนี่
เพชรแต่ มันยาว
แต่ว่ามันเข้าตาเด้อ มันเข้า เข้าตาก็สิบอกแม่ยายจื้นขึ้นมาเคลียร์คือว่าแล้วเนาะพี่น้อง เคลียร์เลียขาเพิ่น ลิ้นเลียขาลวบว้ายสัตว์ เมื่อนี้ลมหนาวกะไข่มีแสงแดดพี่น้องเอ้ย ไข่แดดแต่มีแดด เพราะอะไรฮะถ้ามันแหลกก็พอ
ไปแล้วแล้ว
ยังกันแหละ
อื ม หามไปเอาถั่วพูนะมีมีคนอยู่เฮือนบ่
อืม
อืมขอนะพระเจ้าอยู่มาเลย
โอ้
อืม
โทษว่า
ไหน
อ้าวคือก้ม
เออพอก่อน
คือพ่งมาใส่อีกแล้ว
พอก่อนจ้า น้องตั้งบักพริกก่อน ใส่บักพริกจักหมากเลย
สาม
ใส่พริกสามหมากน้องข้าบันเขาก็จะเอาข่า ว่าข่าว่าสิงไข่ลงไป ตามเลยบาท
สวัสดีป้าลุง
ตามสู่เด็กๆกินพี่น้องเลย เด็กๆกระจอบซองโขกอยู่
เอ็นเตอร์อยากกะลี่ปลาลุง
แต่แสบวะ
ลายเฮยจะป้าลุงน้องกระบุง
อืม
น้องกระบุงลายเฮยเลย
บ่ยังบ่อิ่มบ่น้องแกบุมยังน้ำมันไม่เอ้ยบ่
มันจะบุงยังบุงบ่
น้องแกบุมยังน้ำลายเฮยอยู่สั่นพี่น้องเลย เฮาก็ตำให้มันละเอียดก่อนพี่น้องเอ้ย ตำให้มันมุนๆเฮาจะเอาปลาแดกแป้งนัวลงไป
หูแดง ตำนี่ใส่ขาคก ตำนี่ขาคกมันจังแหลกไว้
อืม ก็ลายเติบเลยเนาะสุดโตสิกินเบิดบ่นี่
โอ้
ฮะ
ของอาทิตย์จ้ะ
เบิดอีก พี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าสิกินเบิด
ยาเลน
ไปเข้าโรงเรียนคาบเดียวว่าสันพากันมาบ่ได้พี่น้องเลย
กินละ อยากกินอาหารแบบอันนี้แหละ
ผู้เพิ่นไปธุระไปเวียก
อันนี้อยากกินอาหารโซโคกเลย
แล้วไปอันนั้นด้วยค่ะ
เป็นคนอยากลงถ่ายรูปขึ้นเมืองปัดชมผม
ยังปะ
ไปอันนั้นก่อน
ผมชี
จี้ใส่ขกก่อน
กำลังจะเอาแป้งนัวลงป้าลุง
นี่เอาไปนวดลงไปพี่น้องหน่อยหนึ่ง เอาลงไป
อันนี้ไว้
แล้วเขาจะเอาอันนี้ลง เอาบักขามเปียกลงไป
มะขาม ขามเปียกลงไป น้องก็นึกอยากน้องนึกมาส่ง ก็แล้วสม
พอพอ พอกับพอ
เดี๋ยวมันจะสูงเกินไป
เอาปลาแดกลงไป ปลาแดกเขาคือบ่มีน้ำ โอ้ยอย่าไปก้มซองเลยลูก
ปลาลูจีเปียกหนึ่ง
กินระวังเด้อค่ะกระปู แทงไส้นะคะ
อืมปลาแดกลงไป
บาทนี่เฮากะ
เอายังอีกบัดนี้
ย่อก่อนพี่น้อง
มันเป็นไงลูก เจ๊ บ่อันนี้นี่แก
อืมแกะบ่ได้แกะบ่ได้
อืม น้องเนยสบายดีป่ะลูกเนี่ย อันเนย
ใส่ของเล็กบ่ใส่บ่ใส่แล้วน้อง
อันนี้จ้า
ได้บอกเลย
เล็ก
เนยจ้า
บ่
สบายดีป่ะลุงเอ้ยข้าแต่กินน้องอันเนย
เผ็ด
อือหือ
เนาะมันคือเพจบ่
เผ็ดหัวยิงไข่ หลายพวก เผ็ดหัวยิงไข่
นี่
ขึ้นมาเลยลิ
เห็นบ่ อันนี้มันอยากเป็นเค็ม ป่ะนี่
โอ้ยบ่ใช่บ่ใช่บ่แม่นแนว
ก็แม่น ก็แม่นคือกันนั่นนี่เนาะ
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่นแนวใด
<laughs>
โอ้ยมักเล่นลงไปป่าลูก
ก็ใส่ปะละเด้เห็นได้สั่ง
เอาเล่นลงไปนี่บ่แม่นแนวใด
บอกแม่แน่บ่นี่
<laughs> มาเกาะกันจังหวะนี่นะ น้องอันเนยเฮ็ดหยังอะนะมาสบายดีป่าลุงดู
เอาปวดตัวผีอ่ะนี่
สบายดีป่ะลูกนะลูก
ไปลูก
เจ้าคือภาษาเสียยากมา
ใคร
เจ้าคือภาษาเสีย
จะใคร อืมซีมเลยบัด
น้องได้แล้วพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่
ตักก่อน แซ่บ
อู้
อืม ปลาตัวพี่น้องปลากลายเลย โอ้ยสับสกินมานี่นะ
เลย
โดนกี่เจ็บนะ
แม่
เก็บอาตามูปาลูตีเกียดโกดกัน
อันนี้
กูมาน้องเล่นเก็บ
หน้าตาพี่น้องนะ แต่ชิมีแบบแปะ
มักแปะแล้วก็มาเงี้ยก็ มันตัวแห่เนาะ
มากทั่วแห่
โดย
อันนี้เป็นสิ่งที่กินกับน้องเลย
อืมน้องอันเนยอย่าบังอย่า
แซ่บ อ่านนะไหม น้องมากินน้ำกันได้บ้านนี่น้องเลย
แผลปะลุง
อืมอันนี้ อันนี้บ้านเขาเอิ้นบักแปด อืม
เออกับข้าวเลย
อืม
นี่กับข้าวพี่น้องเลย
น้องข่าวน้องน้องน้องนี่สิน้องข่าว
อืม
อืม ฮะ เอามาแห้ก็กินได้อืม
แผลไปที่ปลาลุงเลย
อืมกินอ่ะอืม
อืม
เนาะ
ลูกเขาก็แซ่บเลยป้าลุง
จ้ะ
<coughs> บ้านเขาเอิ้นบักถั่วแปด
ดูแดดลุง
แปดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางทางเพิ่นเพิ่นจะเอิ้นหมาหยังเนาะ อันนี้กินกับตำเมี่ยงได้พี่น้อง นี่พี่น้อง
อย่ามาเหยียบด้วยกองไข่นะพี่เลย
ระวังเรือกองไฟ มันจะจืดมันเยอะ
อ้าว
ขึ้นฟ้ามันจะจืดเนาะ
ของพ่อ
ไม่ไม่รู้อ่ะ เอ้ยมันจะจืดมาก กินกับข้าวน้ำพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวน้ำเที่ยง
แม่จูนกิน
อืม
กินที่
พี่น้อง
แม่จูนหากิน
หือแม่ยาจื้นบ่ให้กินซะบ่
อืม
อื
ตาย
ม
สาวน้อยคือบ่ว่ากันซะ
ว่าจากสันน้องอันเนยยังไม่ได้กินน้ำลูก
เออถูกเบิ่ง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 ลูกหลานแม่
สีมือสนี่แม่
นี่นี่
กินอ้าวได้กินกับข้าวบ่ลูก
แม่กินกะเพรา
ทั้งลูกทั้งหลานกินกับข้าวพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง
กินกับข้าวน้ำพี่น้อง น้องเท่านี้ก็กินกับข้าว อืม
กินอย่างน้ำกันเด้อพี่น้อง
ต้มแซ่บต้มนัวบอกให้ว่า เป็นไงยาย ผ่านหรือเปล่า
อืม บาย
ผ่านนะพี่น้องที่มือ อืม พี่น้องเขาเอาแปดคุยเลย อืม
แซ่บเนาะ
แล้ว
จูจี้จูจี้จูจี้
เสียงระเบิดอยู่ใส่โต๊ะ
จูจี้ ดูดีดีเลย
มื้ออื่นบ่ได้เข้าบ่โรงเรียนนะลูก
ดีดีแต่กิน
แม่ครู่ไปใส่ลูก
ประชุม
อืม
อืมคุณผู้ชม อืม พี่น้องคลิปนี้ก็คอมลาพาจากเด้อพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
สบายดี